สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ IMCTNEWS Podcast วิเคราะห์เจาะข่าวประเด็นลึก กับผมทนงขันทองประจำวันศุกร์ที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันนี้เรามาดูระเบียบโลกใหม่ของมหาอำนาจหลายขั้วที่กำลังเกิดขึ้นและอาจจะไม่ราบรื่นนักอันเป็นผลมาจากการ เจรจาหรือฟื้นสัมพันธไมตรีระหว่างสหรัฐอเมริกา และรัสเซียซึ่งเริ่มต้นนะครับที่กรุงริยาดประเทศซาอุดิอาระเบีย ในวันอังคารที่ผ่านมา มาฟังทัศนะของดิมิทรี เทรนนิงศาสตราจารย์จาก Higher School of Economics นะครับรวมทั้ง เป็น นักวิจัยที่ Institute of World Economy and International Relations นอกจากนี้เองนะครับ ศาสตราจารย์เทรนนินยังเป็นสมาชิกของ Russian International Affairs Council ศาสตราจารย์เทรนินเขียนบทความลงใน Russia Today ดังนี้นะครับ การกลับมาเปิดการเจรจาระหว่างสหรัฐและรัสเซีย ก่อให้เกิดความกังวลโดยเฉพาะในยุโรปตะวันตก ที่หลายฝ่ายมองว่าอาจจะเป็นการทำซ้ำเหตุการณ์ยาลตา หรือการตกลงเรื่องอำนาจครั้งใหญ่หลังสงครามโลก ครั้งที่สอง ระหว่าง นายกรัฐมนตรีวินสตันเชอร์ชิลของอังกฤษ โจเซฟสตาลิน ผู้นำของรัสเซีย และ ประธานาธิบดีแฟรงกินดีรูสเวลต์ของสหรัฐอเมริกา ซึ่ง การตกลงในครั้งนั้นนำไปสู่การวางระเบียบโลกในปัจจุบัน แต่มาคราวนี้นะครับทางยุโรปตะวันตกเกรงกลัวว่าการเจรจา ระหว่างโดนัลด์ทรัมป์ และประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินของทางด้านรัสเซียอาจจะไม่มียุโรปเข้ามาเกี่ยวข้องทำให้ระเบียบโลกใหม่ที่เกิดขึ้นทำให้ยุโรปนะครับถูก sideline นะครับหรือว่า ถูกกันออกไปไม่มีปากไม่มีเสียง ข้อวิจารณ์ส่วนใหญ่นี้ถูกกล่าวเกินจริงนะครับแต่อย่างไรก็ตามการเปลี่ยนแปลงของโลกในปัจจุบันได้เร่งตัวขึ้นอย่าง ชัดเจน คำพูดและการกระทำของโดนัลด์ทรัมป์และรองประธานาธิบดี เจ ดี แวนซ์ และบุคคลสำคัญอื่นๆนะครับของพรรครีพับลิกันในช่วง สิบกว่าวันที่ผ่านมาบ่งชี้ว่าวอชิงตัน ได้หยุดการต่อต้านการเปลี่ยนแปลงสู่ระเบียบโลกใหม่ ที่มีมหาอำนาจหลายขั้ว และกำลังพยายามนำการเปลี่ยนแปลงนี้แทน นี่เป็น ยุทธวิธีนะครับที่ทาง สหรัฐอเมริกาเนี่ยเคย ใช้มาแล้วนะครับ โดยที่ ประวัติกระแสประวัติศาสตร์ เปลี่ยนไปและสหรัฐอเมริกามักเลือกนะครับที่จะโต้คลื่นแทนที่จะจมลงไป รัฐบาลของทรัมป์ไม่ได้ยึดติดกับระเบียบโลกหลังสงครามเย็นที่กำลังพังทลายแต่กำลังปรับนโยบายต่างประเทศสหรัฐเพื่อรักษาความเป็นเจ้าโลกใน ระบบหลายขั้วอำนาจ อย่างที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของสหรัฐนายมาโก รูบิโอกล่าว อย่างตรงไปตรงมา ระบบหลายขั้วอำนาจเป็นความจริงที่เกิดขึ้นแล้วเป้าหมายของวอชิงตันคือการเป็น Primus inter pares หรือผู้ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในกลุ่มแทนที่จะเป็นเจ้าโลก ที่กำลังเสื่อมถอย วิสัยทัศน์ของทรัมป์สำหรับทวีปอเมริกาเหนือนั้นตรงไปตรงมา จากกรีนแลนด์ถึงเม็กซิโกและปานามาทั้งภูมิภาคจะถูกผูกมัดรวมกัน อย่างแน่นหน้ากับสหรัฐไม่ว่าจะเป็นส่วนหนึ่งของเครื่องจักรเศรษฐกิจหรืออยู่ภายใต้ร่ม คุ้มครองทางทหาร ส่วนละตินอเมริกายังคงเป็นส่วนขยายของ เขตอิทธิพลนี้ โดยวอชิงตันจะทำให้มั่นใจว่าอำนาจจากภายนอกเช่นจีน จะไม่มีอิทธิพลมากเกินไป จิตวิญญาณของลัทธิมอนโรยังคงมีชีวิตอยู่ลัทธิมอนโร ตั้งขึ้นมาโดยเจมส์มอนโรประธานาธิบดีคนที่ห้าของสหรัฐอเมริกาในศตวรรษที่สิบเก้านะครับที่ได้ระบุชัดเจนว่า สหรัฐอเมริกา จะมุ่งรักษานะครับความมั่นคงความปลอดภัย ให้ประเทศเพื่อนบ้านที่อยู่ในภูมิภาคซีกตะวันตกนะครับและจะไม่แทรกแซงกิจการของ ประเทศอื่นนะครับนอกเขตซีกตะวันตก อย่างไรก็ตามยุโรปตะวันตกเป็นอีกเรื่องหนึ่งจากมุมมองของทรัมป์ทวีปนี้เปรียบเหมือนเด็กที่ถูกตามใจ ถูกปล่อยปละละเลยมานานเกินไปและพึ่งพาการคุ้มครองจากอเมริกามากเกินไป ท่าทีใหม่ของสหรัฐอเมริกาชัดเจน ยุโรปต้องจ่ายค่าใช้จ่ายของตัวเองทั้งด้านทหารและเศรษฐกิจทรัมป์และทีมงานของเขาเห็นว่าสหภาพยุโรปไม่ใช่มหาอำนาจแต่เป็นองค์กรที่อ่อนแอและแตกแยก ที่ยังยึดติดกับภาพลวงตาว่าตนเอง มีความเท่าเทียมกันกับทางด้านสหรัฐ ส่วนนาโต้นั้นถูกมองเป็นเครื่องมือที่หมดความจำเป็นแล้ววอชิงตัน ยังคงยินดีใช้มันแต่เฉพาะภายใต้เงื่อนไข ของตัวเองเท่านั้นสหรัฐต้องการให้ยุโรปตะวันตกเป็นตัวถ่วง ทางภูมิรัฐศาสตร์ต่อรัสเซีย แต่มีความอดทนน้อยนะครับต่อความพยายามของสหภาพยุโรป ที่แซงตนว่ามีความเป็นอิสระ ความจริงแล้วจีนเป็นคู่แข่งที่แท้จริงนะครับของสหรัฐ ในขณะที่ยุโรปยังคงเป็นความรำคาญจีนคือ เป้าหมายหลักของโดนัลด์ทรัมป์รัฐบาลของทรัมป์มุ่งมั่นที่จะทำให้มั่นใจว่าปักกิ่งจะไม่มีวันแซงหน้าวอชิงตันในฐานะมหาอำนาจอันดับหนึ่งของโลก ไม่เหมือนกับสหภาพโซเวียตในช่วงสงครามเย็นนะครับจีนเป็นความท้าทายทางเศรษฐกิจและเทคโนโลยี ต่ออำนาจสูงสุดของสหรัฐที่ใหญ่กว่ามาก อย่างไรก็ตามทรัมป์เห็นโอกาสในระบบหลายขั้วอำนาจแทนที่จะทำสงครามเย็นระดับโลกสหรัฐสามารถใช้การถ่วงดุลอำนาจระหว่างมหาอำนาจเพื่อควบคุมจีนได้ อินเดียมีบทบาทสำคัญในยุทธศาสตร์นี้ทรัมป์ได้ต้อนรับ นายกรัฐมนตรีนาเรนทราโมดีซึ่งแสดงถึงความมุ่งมั่นของวอชิงตันที่จะกระชับความสัมพันธ์ทางเศรษฐกิจและเทคโนโลยีกับนิวเดลี แม้ว่าความสัมพันธ์ระหว่างอินเดียกับจีนจะค่อนข้างมีเสถียรภาพตั้งแต่การประชุมสุดยอดบริกส์ที่คาซานระหว่างนเรนทราโมดีกับสีจิ้นผิงเมื่อปีที่แล้ว แต่การแข่งขัน ระหว่างสองประเทศยังคงมีอยู่ สหรัฐ ต้องการกระตุ้นให้เกิดความแตกแยกนี้โดยใช้อินเดียเป็นตัวถ่วงดุลต่อปักกิ่งในภูมิภาคอินโดแปซิฟิก มาดูตำแหน่งของรัสเซียในระเบียบโลกใหม่จะเป็นอย่างไรนะครับบริบททางภูมิรัฐศาสตร์ที่กว้างขึ้นนี้เป็นกรอบให้กับการเปลี่ยนแปลงล่าสุดในความสัมพันธ์ระหว่างสหรัฐและรัสเซียทรัมป์ดูเหมือนจะสรุปว่าผู้นำก่อนหน้าโจไบเดนและบารักโอบามา ได้กระทำการคำนวณที่ผิดพลาดที่ผลักดันให้มอสโกเข้าสู่วงจรของจีนนะครับการขยายสมาชิกของนาโต้ อย่างก้าวร้าวนะครับ และการ โดดเดี่ยวรัสเซียผ่านมาตรการ sanction ทำให้วอชิงตันเสริมความแข็งแกร่ง ให้กับกลุ่มยูเรเซียที่รวมถึงอิหร่านและเกาหลีเหนือ โดยไม่ได้ตั้งใจทรัมป์ได้ตระหนักถึงความล้มเหลวของยุทธศาสตร์ยูเครนของไบเดน เป้าหมายในการทำให้รัสเซียพ่ายแพ้ในทางยุทธศาสตร์ ทั้งทางทหารเศรษฐกิจและการเมืองประสบกับความล้มเหลว เศรษฐกิจรัสเซียทนทานต่อมาตรการ sanction ของตะวันตกที่รุนแรงที่สุด กองทัพรัสเซีย สามารถปรับตัวได้และมอสโกยังคงเป็นผู้เล่น ที่สำคัญนะครับบนเวทีโลก ตอนนี้ทรัมป์กำลังมองหา ข้อตกลงในยูเครนที่ยึดแนวหน้าในปัจจุบันไว้ขณะที่ผลักภาระในการสนับสนุนเคียฟ ไปให้ยุโรป รัฐบาลของทรัมป์ยังมุ่งเป้าไปที่ทำความสัมพันธ์ระหว่างรัสเซียกับปักกิ่ง เตหะรานและเปียงยางให้อ่อนแอลงนี่คือเหตุผลที่ แท้จริงนะครับที่อยู่เบื้องหลังการเข้าหามอสโกของทรัมป์ มันไม่ใช่แค่การสร้างสันติภาพกับรัสเซียแต่เป็นการปรับตำแหน่งของอเมริกา เพื่อเกมระยะยาว กับจีน สำหรับเครมลินแล้วนะครับความที่วอชิงตันยินดีที่เจรจาโดยตรงในขณะนี้ถือเป็นพัฒนาการที่ดี น้ำเสียงที่แสดงความ เคารพเกรงอกเกรงใจนะครับของรัฐบาลทรัมป์แตกต่างอย่างชัดเจนกับแนวทางของโจไบเดน ที่ตั้งอยู่บนความเกลียดชังและข้อเรียกร้อง ที่เข้มงวดหรือว่าที่เป็นไปไม่ได้นะครับอย่างไรก็ตามรัสเซีย ไม่มีภาพลวงตา แม้ว่าอาจจะมีการสงบศึกระหว่างสหรัฐและรัสเซียในยูเครนแต่ข้อตกลงที่กว้างขึ้นยังคงเป็นไปได้ยากทรัมป์ ไม่ได้มีแผนสันติภาพที่ ละเอียดอย่างน้อย ในขณะนี้ก็ยังไม่มีอยู่ในมือ ในทางกลับกันปูตินมีเป้าหมายที่ชัดเจน เงื่อนไขของปูตินสำหรับการยุติสงครามยังคงไม่เปลี่ยนแปลงมากนัก นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการยอมรับการได้มาซึ่งดินแดนยูเครนของรัสเซีย หลักประกันความปลอดภัยว่ายูเครน จะไม่เข้าร่วมเป็นสมาชิกของนาโต้และการยุติความพยายามของตะวันตกในการบ่อนทำลายรัสเซียผ่านมาตรการแซงชั่นและสงครามตัวแทน ข้อเรียกร้องเหล่านี้ยังคงเป็นสิ่งที่ยอมรับไม่ได้สำหรับหลายคนในรัฐบาลของทรัมป์ ยิ่งไปกว่านั้นทีมงานของทรัมป์ดูเหมือนจะเชื่อว่ารัสเซียที่อ่อนแอลงจากสงคราม มีความกระหายที่จะทำข้อตกลงนี่เป็นการคำนวณที่ผิดพลาด มอสโกไม่ต้องการแค่สงบศึกแต่ต้องการแก้ปัญหาความมั่นคงในระยะยาวปูตินเข้าใจว่า หลักประกันเดียวที่รัสเซียสามารถพึ่งพาได้คือสิ่งที่ ได้มาจากความแข็งแกร่ง ของตนเอง ผู้ที่ หวังว่าจะมีการตกลงครั้งใหญ่นะครับ ในรูปแบบของยาลต้า สองจุดศูนย์ นะครับก็คือผู้นำมหาอำนาจโลกมานั่ง ประชุมกันระหว่าง กฎเกณฑ์สำหรับระเบียบโลกใหม่นะครับหรือว่าแบ่งภูมิภาค ในการ สร้างอิทธิพลของตนเองนะครับอาจจะต้องผิดหวัง จะไม่มีการประชุมสันติภาพในทันทีนะครับไม่มีข้อตกลงที่เปลี่ยนแปลงระเบียบโลกในชั่วข้ามคืนอย่างไรก็ตาม ระเบียบโลกใหม่มันก็กำลัง ถือกำเนิดขึ้นนะครับ ด้วย แรง ของตัวเอง ระเบียบโลกใหม่นี้จะมีหลายชั้นนะครับโดยมีศูนย์กลางอำนาจต่างๆที่มีบทบาทเฉพาะตัวในระดับโลก จะมีสี่มหาอำนาจหลักนะครับก็คืออเมริกาจีนอินเดียและรัสเซีย ที่จะครอบงำได้ลงมา จะมีกลุ่มภูมิภาคและทวีปต่างๆที่เกิดขึ้น โดยมีผู้เล่นสำคัญเช่นยุโรปตะวันตกบราซิลอิหร่านและอื่นๆการแข่งขันเพื่ออิทธิพล ในขอบเขต ของตนเอง สงครามยูเครนไม่ว่าจะจบลงเมื่อใดจะเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญในการเปลี่ยนผ่านนี้ เช่นเดียวกับการดำรงตำแหน่งประธานาธิบดีครั้งที่สองของทรัมป์ที่มีแนวโน้มจะเร่ง การเปลี่ยนผ่านจากระเบียบโลกหลังสงครามเย็นที่เคยมี เพียงขั้วอำนาจเดียวสำหรับรัสเซียความสำคัญยังคงอยู่ที่การบรรลุเป้าหมายเชิงยุทธศาสตร์ในยูเครนและที่อื่นๆสำหรับอเมริกาเป้าหมายคือการปรับตำแหน่งตนเองให้เป็นพลังหลักในโลก หลายขั้วอำนาจโดยไม่ต้องใช้ทรัพยากรเกินตัวสำหรับยุโรปตะวันตก ความท้าทายคือการอยู่รอดการปรับตัวให้เข้ากับความเป็นจริงใหม่ ที่พวกเขาไม่ใช่ศูนย์กลางของการตัดสินใจในระดับโลกอีกต่อไป ประวัติศาสตร์กำลังเคลื่อนไหวอย่างรวดเร็วและผู้ที่ไม่สามารถจะปรับตัวจะพบว่าตนเองถูกทอดทิ้ง ไว้ ข้างหลัง สำหรับนี้รายการ IMCTNEWS Podcast เวลาหมดพอดีติดตามรายการนี้ ได้ทุกวันรวมทั้งอัปเดตข้อมูลข่าวสารล่าสุดจาก IMCTNEWS สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ